สวัสดีครับคุณผู้ชมชาว PangCity นะฮะก็ ระบบนะครับ จะอัปเดตในเรื่องของ การฟาร์ม auto เนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นการฟาร์ม ไม่ต้องแบบ ไป ไอเนี่ยประมาณว่าอยู่ในวงอะ ประมาณนี้นะครับ มาถึงสมมุติว่าตรงเนี้ยมันเป็นฟาร์ม งานเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะมี UI แบบนี้เลยนะครับจะยืนนิ่งๆอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ระบบก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ ฟาร์ม auto นะครับ ไม่ต้องแบบไปเดินเก็บเลยฟาร์ม auto คืออยู่ตรงนี้แหละนะครับ กองไม่อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ฟาร์มง่ายนะฟาร์มง่ายไม่ยากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ UI ก็จะมีการปรับใหม่เยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าคอยติดตาม การอัปเดตของ PangCity ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้ ไว้เจอกัน